อ้าววันนี้นะครับก็ต้องงัดสักหน่อยนะครับกับเจ้าหมาป่าไดนามิก 7.9 นะครับแบงค์ Super X Cross ก็ลงคลิปไปนะครับลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากพี่งัดโชว์หน่อยได้ไหมได้เดี๋ยวจัดให้นะครับตัวนี้ต้องงัดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นคันแบบ ยอดฮิตตลอดกาลนะครับมากี่ทีนี่ไม่เคยพอนะครับกับเจ้าหมาป่าไดนามิก 7.9 นะครับงาน cast ก็ได้นะครับงาน ตีเหยื่อสดชะโดก็ได้นะครับงานแข่งสวายก็ได้นะครับนะ
ตัวนี้เวท24นะคะดูกัน
นี่
โอ้งานตัวใหม่เก็บงานมากริบกรับสะใจ เด้งแบบ เด้งได้ของงัดแบบตกปลาบึกเลยนะคะ ไม่ต้องไปงัดท่านี้กันนะทุกคน
โหดู นี่ถ้าบอกไม่บอกว่าคันไม่เกิน 2,000 นี่นึกว่าซื้อคัน 4-5,000 มานะครับเนี่ย
เอ้ยเหนื่อย power lift ดีมากๆมาขออีกสักเวท ตัวนี้จะเป็นเวท ใหญ่ใช่ไหมใช่แต่ว่าน้ำหนักคันก็ยังเบาอยู่นะ ชอบเนื้อลายเนื้อแบงค์เขามากเลย
และ
นี่จะเป็นแบบเด้งแบบ
รุ่นใหม่นี่แบงค์โคตรแน่นนะครับ
แบงค์โคตรแน่นน่ะ
ดูลายออกเลยอ่ะ X-Cross ทั้งคันนะครับ
นี่ลายแบบชัดอ่ะ
ตัวนี้เด้งมากนะครับก็สำหรับมือสายแบบแข่งสวายเนี่ยชอบแน่
นะของงัดแบบตกปลาบึก
PE 13
อีกสักรอบ
แต่เวลาไปงัดจริงก็ไม่ต้องท่านี้นะครับ
ทำไมต้องท่านี้นะครับพี่ อีกสักรอบโอ้โห
อู้
หักไหม
เจ็บนิ้วเลยเจ็บนิ้วเลยครับเจ็บนิ้วเลย
โอ้ยเหนื่อยหมดแรง ไปด่วนนะจ๊ะ นี่มาให้ดูใกล้ๆ
ใครที่ตามหาอยู่รีบจัดเลยนะผมบอกได้คำเดียวว่าช้าหมดอดแน่นอนนะครับกับเจ้าหมาป่าไดนามิก 7.9 นะมี2เวท PE 13 15 30 กับ PE 24 20 40 เลือกเลยนะครับเอาที่ชอบนะครับเพราะว่ามันมาน้อยอ้าวทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท 85 ได้เลยนะครับหรือใครที่ดูมาจาก YouTube ดูมาจาก TikTok นะครับก็อย่าลืมกดหัวใจกด Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อว่าใครตามหาอยู่และยังหาไม่ได้นะครับ 1,490 บาทบวกค่าส่ง 200 บาททั่วประเทศไทยนะโอเคงั้นลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ